ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง AndyFreedom นะครับและยังอยู่กับเกม RoX เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 ของเรานะครับแต่จะแปลกใหม่นิดนึงนะครับชื่อคลิปของเราคือการเดินทางครั้งใหม่เพราะอะไรนะครับเพราะว่า มีรุ่นน้องนะครับในกลุ่มนะครับชวนให้มาเล่นเซิร์ฟเดียวกันนะเราก็ต้องย้ายมากลุ่ม เขานั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้ครับที่ผมจะย้ายไปนะครับก็ เขาพิมพ์มานะครับบอกว่าเป็นโทซาเคนนะครับน่าจะ อยู่แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวต้องหาดูนะครับโทซาเคนอยู่ Legend นี่ครับเจอแล้วยนสุดท้ายพอดีเลยนะครับก็คือนะครับคือจริงๆแล้วเซิร์ฟเก่าผมเนี่ยนะมันจะ ผมก็เล่นในกลุ่มนะครับทำ quest ปกตินั่นแหละแต่ว่าเรานะครับก็อยากได้คนที่ใกล้ชิดนะครับเล่นกันทำ quest ลงดันด้วยกันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็เลยย้ายมา เซิร์ฟนี้นะครับว่าน้องๆเขาเวล67 70 กันแล้วอะไรเงี้ยนะเราก็เลยย้ายมานะครับเดี๋ยว เราเข้าไปที่เซิร์ฟนะครับกันดีกว่านะโทซาเคนนะครับโทซาเคนนะครับน่าจะอ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับน่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวไปสร้างตัวละครกันนะฮะก็ ตัวละครเช่นเคยนะครับว่าเรานะครับแมนๆอย่างนี้นะฮะ ต้องเล่นตัวผู้หญิงนะครับ <laughs> เพราะว่ามันคาวาอี้นะฮะ โอเคนะครับเราก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะว่าในตัวเกมมันก็แต่งตัวกันได้นะ ทรงผมก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะผมชอบสีขาวนะ ผมบลอนๆขาวๆได้หมดนี่ถ้ามีสีขาวจั๊วเลยก็จะเอาอยู่นะแต่ไม่มีนะครับ ส่วนชื่อตัวละครนะฮะเช่นเคยน่าจะเป็น AndyFreedom นะครับนึกชื่ออื่นไม่ออกจริง ก็เดี๋ยว นะครับก็เดี๋ยวมา ทำ quest นะครับเริ่มเวล1ไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็เริ่มใหม่นะแล้วก็จะแนะนำนะครับ ในเกมไปด้วยนะครับว่าช่วงเลเวลหลังจาก24ไปนะครับจนถึง เลเวลล่าสุดของผมนะใน1วันเนี้ยดูว่าผมจะเวลเท่าไหร่กัน นะครับอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะใช้เวลา1วันนะฮะ ไม่แต่ในระยะเวลาคลิปก็จะประมาณ10กว่านาทีนั่นแหละนะแต่ผมจะใช้เวลาเก็บโอเคเดี๋ยวเข้าในเกมนะครับก็ถ้าใครเล่นใหม่ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะก็มีการสอนทำ quest นะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นะครับอันนี้เดี๋ยวขอทำ quest แป๊บนึง นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลงทะเบียนโนวิดนะฮะ ดูตาที่ผมเลือกซะก่อนนะทุกคนนะ เบื่อโลกอะตาเบื่อโลกสีแดง <laughs> ตัดกับสีขาวเดียวผมชอบ น่ารักที่สุดจักรวาลนะคาวาอี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยวจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเลเวล9เลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากนั้นนะฮะคือตอนนี้ผมเวล9แล้วทุกคนนะ ก็ job 10นะครับ เตรียมที่จะไปอิสลุดนะครับ ที่จะเปลี่ยนอาชีพนะ เนี่ยครับ ถ้าใครก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพนะทุกคนเข้ามาเนี่ยผมประทับใจที่สุดรู้ไหมทุกคนไม่ใช่เรือไม่ใช่นกอะไรเลย ผมประทับใจน้ำฮะเงาของน้ำสวยมาก <laughs> นะครับ ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว เราจะไปเปลี่ยนอาชีพกันนะ ที่เมืองอิสลุดนะครับ ส่วนอาชีพเดี๋ยวก็ อาชีพเก่าผมเป็นโจรนะ แต่ว่าตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าจะ เล่นเป็นอะไรนะครับ เพราะโจรจริงๆมันจะเก่ง PVP นะครับ ก็คือ PP นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าห้องโถง จะดูซิว่าจะได้อาชีพอะไรดี แต่คิดไว้ในใจครับมีแล้วตัวหนึ่งนะ ที่คิดว่าฟาร์มได้ไวนะครับ ทุกคน อันนี้ก็กดไปเลย โอโอถูกทุกอย่าง <laughs> วงกลมวงกลมไปเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรา ไปเลือกอาชีพกันนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ทุกคนว่าพอ job level 10นะครับ จะมีการเลือกอาชีพนะฮะ แล้วก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะฮะเลือกเล่นอาชีพอะไรก็ได้นะเนี่ยครับ ก็จะมีนะครับ Swordman นะครับ สามารถอัปเกรดเป็น Knight และ Crusader ได้นะ ครับ นี่ก็ยังไม่เปิดนะ Crusader นะครับอันนี้ Priest นะหรือ Acolyte ก่อนนะ Aco อันนี้ Mage นะครับ แล้วก็ Thief นะครับ อันนี้ก็ Archer นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Merchant นะครับ Merchant ก็พ่อค้าแม่ค้านะฮะ อันนี้อาชีพเก่าของผมนะฮะก็จะเป็นตัวของ Thief นะครับจริงๆ ตอนแรกผมก็อยากเล่น Thief นะฮะมันเท่ดีนะทุกคน นี่ตัว Thief นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ ในใจผมโอเค ผมเลือกได้แหละ เดี๋ยวเล่น Archer ดีกว่านะครับ น่าจะฟาร์มไวนะ เดี๋ยวผมยืนยันเลยแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยว ก็ นั่นเนี่ยครับ ก็จะมีการทดสอบนะฮะ ทดสอบ skill อะไรต่างๆนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสายอีกสายหนึ่งมันยังไม่มานะคน เราก็ต้องเล่นสายเดียวไปก่อนนะครับมา Archer Hunter Sniper นะฮะ ถ้าเป็นคลาส4ก็จะเป็น Ranger นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะยังไม่เข้า โอเคฮะ เดี๋ยวผมข้ามไปตอนเวล24เลยนะฮะ อันนี้หลังจากเวล24นะครับ ผมก็ได้มาทำการ เก็บ quest board อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับส่ง quest board ด้วยนะครับ เก็บเวลด้วยนะ อยู่ที่เวล27 แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ พอเรา ทำ เลเวล24 เสร็จนะครับ ให้ทุกคนนะครับเนี่ยครับมาเก็บตัวนี้เลยสปอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ job EXP ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็คือตัวนี้จะได้อยู่ที่ 618 นะครับ 618 เนี่ย เพราะว่ามันเป็นมอนระดับกลางนะครับ ก็จะได้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็จะกินตัว อันนี้ไปพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ผมก็ปล่อยฟาร์มตรงนั้นเย็นเช้าเลยนะฮะ ก็ได้มาเวล 30 นะครับ job 32 อันนี้คือ ผ่านไปแค่ 12 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็วนมา 9 โมงเช้าแล้วนะ 12 13 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมก็ quest นะครับ แต่ละวันมันจะรีตอนตี 5ใช่ไหมเนี่ยผมก็ได้ quest ใหม่มานะครับ ก็เดี๋ยวทำการไปไล่เก็บ quest กันหน่อยแล้วกันนะ ก็เก็บ quest ตรงนี้เสร็จก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่นะครับ ต้องไปดู อันนี้คือผมปล่อยไว้ทั้งคืนนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมปล่อยตรง spawn อ่ะยันเช้าเลย นะครับ เนี่ยตื่นมาประมาณ 8-9 โมงนะก็เวล 30 job 32 อย่างที่เห็น โอเค เดี๋ยวผมไปทำ quest กันก่อนนะ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็เก็บ quest นะครับ quest ประจำวัน 10 quest ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มาเก็บ quest ตัวกบอยู่นะ อยู่ที่อะไรเนี่ย ship นะครับ เป็นเรือนะ เรือร้าง เรือผีสิง ครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะไปส่ง quest ที่บอร์ดนะครับ มาเดี๋ยวเราไปที่บอร์ดกันเลยนะครับว่าส่ง quest มาดูว่าผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะ จากการ ส่ง quest ที่บอร์ดนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาส่ง quest กันฮะ นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะฮะ คือ EXP Base Job นะครับ ก็จะได้อย่างละแสนเลย แล้วก็จะได้ ตัว Odin Blessing นะครับ 140 นะฮะ ผมส่งไปหมดนี่ก็น่าจะได้สัก กี่เวลไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ31 นะฮะ ส่วน job ได้มา 4 นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพเนี่ยครับ อัพ auto ได้เลยนะ ใครอยากเล่นสายอะไรก็อัพไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมอัพ skill ด้วย เนี่ยครับ ได้มา4เลเวลแล้ว4เลเวล job ตรงนี้ก็ จะอัพ auto ก็ได้ อยากอัพที่แนะนำก็ได้ครับ แต่ผมเลือกอัพเองนะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาพอเลเวล31 นะครับ ผมก็ได้มาเก็บเจ้าตัวชื่อว่าคาราเมลนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าบวกลบของเลเวลนี่คือห่างกัน3เลเวลใช่ไหมครับ ที่ได้ 100% อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น monster ขนาดเล็กนะฮะ มันก็จะได้ base job อยู่ที่ 444 นะครับ ถามว่ามันน้อยกว่าตัวแรกใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นมอนระดับเล็กนะครับ มันก็จะกิน ทีละ1 point นั่นเองนะครับ Odin Blessing ก็จะกินแค่1 point มันก็จะไม่เปลืองนะครับ ถ้ามารวมขนาดกลางมันใช้2 point ใช่ไหมฮะ ถ้าตัวนี้1 point ถ้ามาคูณ2นะครับ มันก็จะเป็น 888 นั่นเองนะครับ คือสำหรับผมมันก็ได้เยอะกว่าแล้วมันก็ประหยัด Odin Blessing ด้วยนะ มันก็ตีตายง่ายด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เก็บอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลยฮะ และหลังจากนั้นครับด้วยความเดชะบุญครับโชคดีนะฮะวันแรกของการย้ายเซิร์ฟมาครับผมได้ drop การ์ดนะครับเจ้าคาราเมลแต่น่าเสียดายครับมันเป็นสาย M Attack นะครับซึ่ง M Attack ของสาย sniper มัน หรือสายธนูเนี่ยมันคือการวาง trap หรือวางกับดักนะมันก็ ไม่ค่อยเหมาะนะกับเราสักเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจที่จะขายมันนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นสายเป็น ADL นะครับก็คือ AGI Deck Luck นะครับเดี๋ยวผมมา ดูนะครับว่าราคาของการ์ดใบนี้มันจะประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับก็มาดูว่าจะได้กี่คริสตัลกันนะครับใบนี้เดี๋ยวผมรับเงินก่อนนะ แรกๆก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่นะครับ ไหนดูที่คาราเมลนะครับก็อยู่ที่ 40,000 นะฮะไม่ใช่ 400,000 ดูเลขดีๆ <laughs> ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับแต่ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 41,000 นะฮะแต่ผมจะขายอยู่ที่ 47 เนี่ยแหละนะ ถ้าใบนั้นออกเราก็จะ ได้กำไรอยู่สักหน่อยอยู่นะครับไม่เป็นไรเรา drop มาฟรีนะ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ ฟาร์มอยู่ตรงนี้สักพักจนมืดเลยนะมันมืดในเกมนะครับไม่ใช่มืดข้างนอกนะ <laughs> นี่ก็เวลนะครับก็ขึ้นมา1เวลนะครับแล้วก็ลังไล่เก็บ job อยู่นะ แล้วก็เมื่อกี้นะครับที่ drop การ์ดมานะครับก็จะมีคอร์สการเรียนนะครับถ้าเราได้สะสมเนี่ยฮะถ้าเราได้การ์ดมา1ใบไม่ว่าจะเป็นการ drop หรือเปิดกาชานะครับมันก็จะสะสม ตรงนี้นะครับถ้าคุณเห็นเห็นไหม ถ้าทุกคนเห็นนะครับเนี่ยเราก็จะกดรับนะครับได้ เงินนะครับได้คริสตัลได้ก็ได้สุ่มการ์ดด้วยนะครับ เก็บได้สูงสุดถึง25นะครับในคอร์สเรียนนี้ถ้าครบ25หลังจากนั้นไปก็คือไม่ได้แล้วนะเขาก็จะแจกอยู่แค่นี้นะครับ ผมเลยตัดสินใจนะครับที่จะ เปิดการ์ดสุ่มดูนะว่าจะเป็นการ์ดอะไรนะครับตอนนั้น ก็คิดว่าน่าจะได้การ์ดดีๆมาใส่นะครับแต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจนะครับมาดูว่าแต่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเปิดจากการ์ดตัวเนี้ย มันจะมีรูปกุญแจล็อกเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะไปขายได้นะทุกคนไม่เหมือนการ์ดที่ drop เองนะครับ ตัวนี้เราก็จะเปิดนะครับดูว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้เราก็จะไปย่อยนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มกาชาเปิดสุ่มการ์ดต่อไปนะ ที่ผมได้มาเป็น female bug นะครับเอ้ย female ที่ bug นะครับก็เป็นการ์ดแมลงสาบตัวเมียนะครับบวก critical นะครับ คิดว่า แรกๆนะครับ critical สำหรับแรกๆก็คงไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ย่อยแล้วกันฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ เก็บไว้ นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะใส่ไปก่อนเดี๋ยวพอ ถึงเวลาค่อยถอดออกมาแล้วก็ไปย่อยแล้วกันนะฮะใส่เล่นๆไปก่อนนะยังไม่มีการ์ดสักใบเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ต่อนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ ข้ามมาแล้วครับ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มตรงนี้นะครับผมก็จะมาเก็บ นะครับโอดิน Blessing ตรงนี้นะครับจาก100กว่าถ้าทุกคนสังเกตนะขึ้นมา300เลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับตอนนี้ผมก็เลเวล33นะครับก็ปล่อยตีไปเรื่อยๆนะฮะตัวนี้ เนี่ยครับยังเก็บโอดินไม่ได้ดิฟเก็บ quest เลยนะฮะ ตอนนี้ job ผมก็42แล้วนะ และหลังจากนี้นะครับก็โอเคก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ1วันนะครับก็อย่างที่เห็นก็คือได้เวลมา33นะครับแล้วก็ job ด้วยนะครับ job ก็42นะภายในเวลาประมาณ1วันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับการเดินทางครั้งใหม่ใน1วันนะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมก็อย่าลืมเช่นเคยครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย